อ้าว อ่านต่อ สัจธรรมเหนือโลกโค้ชพลังจิต 9D ยังมีอะไรให้น่าติดตามอยู่นะ เป็นของท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข คราวนี้มานำทำสมาธิในยามค่ำคืน ให้ทำสมาธิและเชื่อมกระแสกับผม จากนั้นทำตามที่ผมแนะนำ โดยให้จินตนาการว่า คุณกำลังเห็นตัวคุณนั่งสมาธิ และเปล่งรัศมีเป็นแสงสว่างแผ่กระจายออกจากตัวคุณ เปล่งแสงสว่าง ให้แผ่กระจายออกไปสู่ทุกคนในครอบครัว เปล่งแสงสว่าง แผ่ไปให้คนรักคุณ เปล่งแสงสว่างไปยังบุคคลที่คุณคิดถึง ขอให้พวกเขารับกระแสความสุขและความสว่างไสวในตัวคุณ แผ่ความรักนี้ให้กับโลก ให้กับผู้คนทั้งหลาย ให้กับมวลมนุษยชาติ ขอให้คุณปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันในช่วงเช้าหรือหลังตื่นนอน แล้วบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะเป็นคนใหม่ที่สุดยอดที่สุด มีพลังชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุด ฉันจะแบ่งปันแสงสว่าง แบ่งปันศักยภาพความสำเร็จ แบ่งปันความสุขให้กับโลกและให้กับทุกคน ฉันคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ ฉันควรคู่ที่จะประสบความสุข ฉันควรคู่ที่จะพบสิ่งที่ดีงาม ชีวิตของฉันจะดึงดูดสิ่งที่ดีงาม และสิ่งที่สงบสุขมาสู่ชีวิตของฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ฉันได้บรรลุสิ่งที่ปรารถนาแท้จริง อย่างไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆ ผมขอให้คุณเข้าถึงความรู้สึกนี้ให้ได้ ขอให้คุณรู้สึกกับความรู้สึกนี้ให้ชัดเจนที่สุด ด้วยการเห็นภาพตัวคุณเองที่เต็มไปด้วยความปิติสุข ด้วยการเห็นภาพตัวคุณเอง ที่เป็นแสงสว่าง เป็นความรัก เป็นความเมตตา เป็นความสว่างไสว ไร้ขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่คุณกำลังเชื่อมต่อ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ จงสร้างความรู้สึกนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ก็คือการเพ่งมองกระจก ด้วยการที่คุณยืนอยู่หน้ากระจก มองผ่านกระจก เห็นเงาของคุณ ขอให้คุณจ้องมองเงาในกระจก จินตนาการว่าเงาของคุณน่ะเป็นอีกคนที่เหมือนตัวคุณ เป็นตัวตนที่สูงกว่า เป็นตัวตนที่ประสบความสำเร็จ มีความสุข โชคดี และมีสิ่งที่คุณปรารถนา การมองตัวคุณอีกคนหนึ่งในกระจกนั้น ไม่ต่างจากผมที่เห็นตัวเองกำลังนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำลึกลับ เป็นสมาธิที่ทำให้หลุดจากโลก ผมเห็นตัวเองนั่งสมาธิแล้วเข้าถึงความรู้แจ้งได้โดยฉับพลัน เป็นการบรรลุธรรมในความสุขสงบอย่างแท้จริง ผมจะรู้สึกอย่างนี้ทุกวัน ในทำนองเดียวกัน ผมยังรู้สึกว่าผมได้ดึงดูดสิ่งที่สุดยอดมาสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองหรือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ผมนึกขอบคุณตัวเอง ขอบคุณดวงวิญญาณนี้ที่ทำให้ผมค้นพบความรัก ความห่วงหาอาทร ความเมตตากรุณา ความดื่มด่ำกับชีวิต ซึ่งข้อหลังเนี้ยสำคัญมากนะ คุณต้องรู้สึกดื่มด่ำกับชีวิตอย่างแท้จริง